ประชากรเริ่มหลั่งไหลมาแล้วพี่น้อง นะคะ มาซ้อมค่ะ The Musical เรื่องปลาขาวน้อยค่ะ บ่มีปลาเข็งแตดบ่ฮึ
อืมบ่มีปลาเข็งแต่ชื่อหยัง
โอ๊ย ก็ปลาเข็งนั่นล่ะ ปลาเข็งน้อยแหม
อ๋อ
แตดนี่ <chuckles> อากัปกิริยาที่มัน
ปลาเข็งแปลว่าปลาเข็งแปดแปลว่าปลาปลาเข็ง
อ๋อ
ลิที่มันที่มันซ่อนอยู่แล้วมัน
เออแล้วมัน
ออกมา
แล้วมัน แตรดไป
แต่เรา
แล้วมัน <chuckles> เออ มันสิมักแตรดไปนะ
แต่
เขาก็เลยเอิ้นปลาเข็งแตด <chuckles>
ฉันหัวคนที่ตุนก็บอกแพ้มาขึ้นว่าฉันเมีย ไม่แต่เป็นแต่อยากหัว ก็ไรแม่ไปนอนแม่ก็เลยไปนอน
ช่วงหลังนั่นบ่ช่วงหลังนั่น
เทบึมไปได้กูกับหัวกูกับเสด็จ
ช่วงเพิ่นเศร้าแล้วนั่นบ่
แม่น
จับกูไปหอดปูนนอนเลย
เทบึมไปได้แม่กับเสด็จอยู่แต่ว่ากับรับไปอีกคือเก่ากับรับอยู่หัวหน้าเนาะถามอยู่ว่าแม่นได้นอนสั่นบ่ล่ะนอนเพียงแม่ยังสิบ่นอนว่าซั่น
ผู้เฒ่าโสกัน
แต่เสียงดังๆเขาก็ยังหลับอยู่หลังหันยังหลับ
ผู้เฒ่าโสกันเรื่อง อั่น ผู้ชายพี่น้องเอ้ย เรื่องมักเขา
กูไปเขียนได้หยังกับหัวจักอยู่เนาะสู
เรื่องผู้ชาย เรื่องชอบเขา
คนเขียนหยังว่าซั่นแม่ม่วนน่ะ
งึดคัก
มึงบอกแค่มันด่า
ถ่ายบ่ทัน
บักบักบักว่าอีปุกกี้แลนอยู่เบิดคืน เอาบ่นี่
ว่าเป็นตาค้นหาว่าซั้น ผู้ชายเป็นตาน่าค้นหาพะนะว่าพี่น้อง เบิ่งดูพู้นน่ะ พู้น พู้นดู
อีชุ่มแพ้
เบิ่งดู เบิ่งดู
ว่าแต่ใจปวดตัวนี้เลยล่ะ
โอ้ย นี่แหม่
เออ
ผู้ชายนี่ได้เด้
บอกมัน
อันนี้นี่บ่ได้
ใส่ เออ ๆ ได้ได้
ผู้ชายนั่นได้อันนี้บ่ได้
อีปอบจะร้อยท้ายคลิปดีดี
<laughs> เป็นตาน่าค้นหาพะนะ พะนะ จักสิไปค้นหาหยังเขาค้นหาเจ้าของให้มันพ้อนั่นน่ะ
ร้อย ร้อยท้ายคลิปเขาดีดี
<chuckles> ค้นหาเจ้าของให้มันพ้อนั่นน่ะ <chuckles> จั่งใดจั่งว่าเป็นตาน่าค้นหาพะนะ ป้าแด้ก็ว่ามึงสิค้นหาไผพะนะ <chuckles> โอ้ เนาะ โพดแล้ว โพดแล้ว
ใบหน้าเขามันเป็นตาชวนคนหามันเบิ่งบ่เบีย
พู้นอื้อ ว่างหั้นคือบ่ว่าจั่งซั้นน้อ ว่างหั้นคือจั่งว่า หือ อยู่เนาะ <laughs>
มันเบิ่งบ่เปิดบ่เบียเบิ่งแล้วมันเป็น
อ๋อ
คิวมึงสั่งน้ำบ่
อืม
ดูแล้วมันมีความสุขที่เราได้เห็นก็เหมือนเราชื่นชมดอกไม้สวยๆอ่ะ
สั่งเราไป บ่ฉันรอเธอเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ดอกไม้เราสวยๆเราก็อยากดมอยากเด็ดมาดม
มีอยู่
อ๋อ
มา
<laughs> อืม
เสียวร้านใด
ขั้นเขียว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 
พู้นน่ะ อื้อ เพิ่นส่ำกันพี่น้องเอ๊ย
อุ้ยฉันมีร้านเขียวอยู่
พู้น เพิ่นส่ำกันพี่น้อง
เห็นบ่ว่าน้ำปั่นโอ้น้ำปั่นร้านเขียวเอาร้านเอาเอาร้านที่ถูกแม่นบ่น่ะ
โอ้ย ของว่าผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
เอา เอาร้านหน้าโรงเรียน
โอ้ พอได้อยู่นำลูกนำหลานจั่งซี้ล่ะเนาะ
มันมีน้ำหยังแหน่
บ่ บ่
พอได้อยู่นำลูกนำหลาน
แดงมะนาวอยู่บ่ โอ้มะนาวชามะนาว
พอได้โสกันเนาะ กะเทยเฒ่าสามตัวเบิ่งแหน่ ระหว่างอั่นแม่ใหญ่ไฝทองยองใย
ไม่ใช่สั่งร้านไหน
แม่ใหญ่เอกวีรศักดิ์ แล้วก็แม่ใหญ่ดักแด้ร้อยชุด
โนโน
โอ้ยพู้นน่ะ
แต่งขั้นครูสั้นเดิน
ไม่ฉันได้อยู่
จบขึ้นนะคะ
พู้นน่ะ โอ้ย พี่น้อง
สวัสดีค่ะลูกๆทุกคน
พู้น สายตา เบิ่งสายตาดู อื้อ เบิ่งสายตาเพิ่นมองเขา โอ้ เพิ่นพู้นน่ะคันเขามาเฟียแหน่
แก้วละสามสิบ
ขอเงินเดะนั่น ขอเงินเดะนั่น อืม
มีคนหายคนเกิด
อุ๊ย โพดแล้ว
ช่องอุบาท
<laughs> โพดแล้วโพดอีหลี
ช่องอุบาทช่องเงิน ช่องอุบาทช่องจังไรช่อง
อืม
ร้อยท้ายข่อยไปคลิปนึงน่ะได้แม่
อืม
ใครเป็นผู้จังหนึ่งมันฟ้องกันได้เงินบ่หน่อยพุ่นเด้
ตีแผ่ความจริง ตีแผ่ความจริงพี่น้องเอ้ย
ร้อยท้ายออกยามเฮาเว้าแม่บ่มาบ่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 มาขออนุญาตเฮาก่อนเนาะแม่เนาะเฮาสิถ่ายคลิปที่เฮาได้ตั้งหลักแม่นบ่แต่พี่น้องมันก็เข้าใจอยู่ดอกเพราะว่า
<laughs>
เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นก็รู้จักแต่ว่าแอดมินแต่ละช่องเป็นจังไดช่องจงอางก็คือแอดมินจงอางก็คือเป็นลักษณะแบบนั้นสินะ
โพดแล้วพี่น้อง
เออ
<laughs>
เอาไม่ยีฮานี่บ่อยากขายของบ่
เราสิไล่คือหาแล้วอีพี่หาอีพี่หา
ช่องอุบาท
<laughs>
จะแจ้งจับแจ้งหลักฐานจะแจ้งจับเจอกันสภ.กูแก้ว
เอาเฮ็ดไป
บ่ไปบ้านเป็ดในไหมจ้ะ
ไม่พัชรีเราไปแล้ว
เอา เออ เอาไปเฮ็ดไป ว่าไป
ไม่พัชรีเราไปสภ.บ้านเป็ดแล้วฉันสิไปสภ.กูแก้ว
เออ เอาไป
ฮัลโหลค่ะแม่
ข้อยยอมรับทุกกระทงล่ะแม่เอ๊ย
แม่คะ สั่งน้ำหน่อยค่ะ
โอ้มันแพ้บ่นี่
อ๋อ
มันมีตุ่มพร้อมเด้นี่
ค่ะค่ะขอบคุณ
คือปันดงนี่แหม
แล้วบ่ได้เปิดร้านเลย
อืม
มันมีตุ่มพร้อม
ลางคนว่านั่นน่ะ
ฮัลโหลค่ะแม่เอา
ทุกคนในนี่เป็นดาราหมด
มาหาหม่าม้าหน่อยเร็ว
ดารา
สุดใจจ๋า
ค่ะ
โตที่สิเฮ็ด
โบหนูไปไหนอะลูก
เฮาได้
หือ
คน
แม่นค่ะแม่
สุดใจ
นี่คือแม่เว้าจากประสบ
อย่าไปวุ่นวายกับน้องนะ
ความสำเร็จในสังคมบ่เบิ่ง
มาเร็วลูกมาเร็วมาเร็ว
แผนจนพอได้สร้างเรือนเฝ้าสร้างกระท่อมน้อยนอนเฝ้า
มาเร็วลูกมาอย่าไปตากแดดเร็วๆมา
เฮาอยู่จั่งซี้เฮาก็เบิ่งสถานการณ์เอา
พาไปยังมือ
บ่เว้าเล่นเด้
มาอุ้มมันมา
มุกดาหาร
อันนั้นบ้านเศร้าอยู่เสียท้ายแทนล่ะเพราะว่า
มาเร็วๆ
ไอ้ซุ่มที่จ้างไป
มาหามามีเร็วๆ
ไอ้ท้ายหนังอ่ะ พ่อกันยุ่งเพียนเพราะว่าเขาบ่ได้ยกเลิกเพียงแต่ว่า
เร็วๆ หนูไปไหนมาไหน
สถานการณ์มันซาก่อน
ทำไมถึงทำโบหาย ทำไมถึงทำโบหาย ฮะ
จ้า
ทำโบหายทำไม
อืม
โบหนูอยู่ไหน
เตี้ย
โบหนูอยู่ไหน
ทำไมถึงชอบขู่ทำไมชอบขู่ยายฮะ ทำไมชอบขู่ยายเวลาอยู่กับสาวๆเนี่ยยายอุ้มไม่ได้เลยชอบขู่ นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีรู้ไหม ตี ตี
เก่งอยู่กับผู้สาวต้องเก่งเด้
อืมครูเฮ้า
อยู่กับผู้สาวเขาเนาะ
โบหนูหายไปไหน หนูเอาโบไว้ไหน ฮะ
เขาอยู่จังไดก็อยู่
ใครเอาโบออก น้ำก็บ่อาบ ว่าสิอาบน้ำให้มื้อใดก็หนาว ว่าสิอาบน้ำให้ก็หนาว เลยบ่อาบ ท่านอภิมหากำลังไห้อยู่พู้น ไปพี่น้องซ้อมแล้วขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ลูกชายก็มาอ้นวนแล้ว